สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนในวงการอาหาร หรือจริงๆ ใครก็ได้ครับที่อยากเข้าใจเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่เรากินกันทุกวัน คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยพบว่าหลายโรงงานเลยลงทุนไปเยอะนะครับ ทั้งอบรม ทั้งจ้างที่ปรึกษาเรื่องระบบ GHP HACCP อะไรพวกนี้
ค่ะ ระบบมาตรฐานสากลเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่กลายเป็นว่าระบบมันไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ เอกสารอาจจะดูดีนะครับ ครบถ้วนเลย แต่พอไปดูหน้างานจริง ๆ อ้าว ไม่ได้ทำตามนั้น หรือบางทีผ่าน audit ไปแล้ว แต่ถามว่ามั่นใจในความปลอดภัย 100%ไหม ก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้น วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น มีสาเหตุอะไรบ้าง
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่า การมีระบบบนกระดาษเฉยๆ กับการทำให้ระบบมันมีชีวิตแล้วก็ใช้งานได้จริงในหน้างานเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าปัญหาจริง ๆ ที่ข้อมูลชี้มาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับสาเหตุแรกที่ข้อมูลพูดถึงบ่อยเลยนะครับ คือทำระบบไปเพื่อให้ได้ใบ certificate นะครับ ไม่ได้มองว่ามันคือเครื่องมือป้องกันปัญหาจริง
อ๋อ คือเป้าหมายหลักเป็นแค่ใบรับรอง
ๆ ใช่ครับ พอได้ใบมาแล้วก็เหมือนจบแล้ว ไม่ได้สนใจจะทำตามระบบต่อหรือปรับปรุงอะไรเท่าไหร่
จุดนี้สำคัญมากค่ะ เพราะหัวใจของ GHP/HACCP มาแล้วแรงจูงใจมันก็หายไป ระบบมันก็จะค่อยๆเหมือนถูกลืมไปเองค่ะ มันต้องเริ่มจาก mindset ของผู้บริหารจริง ๆ นะคะ ว่ามองเห็นคุณค่าของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามข้อกำหนด
ครับผม แล้วประเด็นที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือคนที่เขียนระบบกับคนที่ต้องเอาไปปฏิบัติหน้างานเนี่ยดันเป็นคนละกลุ่มกัน
ใช่ค่ะ ตรงนี้ทำให้เกิดช่องว่างเยอะมากเลย คือแบบคนเขียนอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือฝ่ายประกันคุณภาพ ที่อาจจะมองในมุมของทฤษฎี หรือความสมบูรณ์ของเอกสารเป็นหลัก แต่พอลงรายละเอียดในทางปฏิบัติ เช่น ขั้นตอนการทำความสะอาดที่อาจจะซับซ้อนไปใช้เวลาเยอะ หรือต้องใช้อุปกรณ์ที่หน้างานอาจจะยังไม่มี
อ๋อ ครับครับ
พนักงานหน้างานเขาก็ทำตามไม่ได้ หรือทำได้ไม่เต็มที่ สุดท้ายเอกสารก็อย่างหนึ่งการปฏิบัติจริงก็อีกอย่างหนึ่งไปเลยค่ะ
กลายเป็นว่าเอกสารสวยหรูแต่ใช้จริงไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การแก้จริง ๆ คือต้องให้คนหน้างานเนี่ยมีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนออกแบบขั้นตอนเลยนะคะทำให้มันทำได้จริง สอดคล้องกับบริบทหน้างานจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วทีนี้มีอีกประเด็นที่เกี่ยวกับการกำหนดจุด CCP หรือจุดควบคุมวิกฤต ที่บางทีเหมือนทำตามๆกันมา อย่างเช่นโรงงานอื่นเขามี Metal Detector เป็น CCP เราก็ต้องมีบ้างแบบนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกกับดักหนึ่งเลย คือการทำแบบท่องจำหรือลอกตามๆกันมา โดยไม่ได้วิเคราะห์อันตรายและความเสี่ยงที่แท้จริงของเราเอง การวิเคราะห์อันตรายและกำหนด CCP เนี่ยมันคือสมองของระบบ HACCP เลยนะคะ ถ้าเราไปกำหนดจุดที่ไม่ใช่ความเสี่ยงหลักจริง ๆ ของเราเนี่ย มันก็เหมือนเราไปโฟกัสผิดจุด
เสียเวลาเสียทรัพยากรไปเปล่า
ถูกต้องค่ะ แล้วที่แย่กว่าคือ เราอาจจะมองข้ามความเสี่ยงที่มันสำคัญกว่านั้นไปเลยก็ได้ เช่น เราอาจจะไปกังวลเรื่องเศษโลหะมาก แต่จริง ๆ ความเสี่ยงหลักอาจจะเป็นเรื่องสารก่อภูมิแพ้ หรือเชื้อจุลินทรีย์ที่ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ต้องวิเคราะห์ตามหน้างานจริงของเราเอง
ใช่ค่ะ ต้องดูตามผลิตภัณฑ์ตามกระบวนการผลิตของเราเลย
พอฟังแบบนี้แล้ว มันก็โยงไปถึงสาเหตุที่ 4 เลยนะครับ คือเรื่องของคนพนักงานหน้างานโดยตรงเลย ถ้าเขาไม่เข้าใจว่า GMP HACCP คืออะไรทำไปทำไม ระบบมันจะเดินได้ยังไง
ถูกต้องที่สุดค่ะ พนักงานคือผู้ปฏิบัติจริง ถ้าเขาไม่เข้าใจไม่เห็นความสำคัญ หรือรู้สึกว่ามันเป็นภาระ ไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไร เขาก็จะไม่มีทางอินหรือให้ความร่วมมือเต็มที่
การอบรมอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
ใช่ค่ะ การอบรมแบบแค่บอกว่าต้องทำอะไรบ้าง หรือใช้ภาษาที่มันยากเกินไปเนี่ย มันไม่ค่อยได้ผลค่ะ ต้องสื่อสารให้เขาเห็นภาพ ให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วมันดีต่อตัวเขาเอง ดีต่อลูกค้ายังไง แล้วก็ต้องปรับวิธีการสอนให้เหมาะกับแต่ละระดับด้วยนะคะ
ครับผมทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของระบบ
ใช่ค่ะทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน
และสาเหตุสุดท้ายครับ ที่ข้อมูลชี้มา คือการไม่มีระบบติดตามผล ทวนสอบ หรือว่าพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พอ audit ผ่านไปก็เหมือนจบกัน ไม่มีใครกลับมาดูว่า เอ๊ะ ที่ทำทำไปเนี่ย มันได้ผลจริงไหม มันโอเคอยู่หรือเปล่า
อันนี้คือจุดตายเลยค่ะ การมองว่า GHP HACCP เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ทำเสร็จแล้วก็จบไป จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ นะคะ การทวนสอบ การติดตามผล การปรับปรุงเนี่ย คือสิ่งที่ทำให้ระบบมันมีชีวิตค่ะ ต้องคอยดูข้อมูล คอยทดสอบ คอยฟัง feedback จากหน้างาน แล้วก็เอามาปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นเรื่อย ๆ ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
ไม่งั้นระบบมันก็จะค่อยๆ ล้าสมัยไปเอง ฟังดูแล้ว สรุปได้ว่าการจะทำให้ระบบ GHP HACCP มันประสบความสำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารเลยนะครับ แต่มันต้องเริ่มตั้งแต่ความเข้าใจ ความมุ่งมั่นของผู้บริหาร การออกแบบระบบให้มันทำได้จริงหน้างาน การสื่อสาร การอบรมพนักงานให้เข้าใจและมีส่วนร่วม แล้วก็สำคัญสุดๆ คือต้องมีการติดตามทวนสอบและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุด
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ เน้นย้ำอีกทีว่า GHP HACCP ไม่ใช่แค่เรื่องของใบ Certificate แต่มันคือเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ในการสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยของอาหาร ซึ่งหัวใจของมันอยู่ที่การลงมือปฏิบัติจริง อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ว่าทำไมบางทีระบบดีๆ อย่าง GHP/HACCP ถึงอาจจะไม่สำเร็จอย่างที่คิด แล้วก็ต้องปรับตรงไหนบ้างเพื่อให้มัน work จริง ๆ มันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กรเลยล่ะค่ะ แล้วก็ขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะว่า นอกเหนือจาก 5 สาเหตุที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่มันซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรของเรา ที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้ระบบความปลอดภัยดีๆ เนี่ย มันอยู่แค่ในกระดาษไม่ได้ฝังอยู่ในใจหรือการปฏิบัติงานจริง ๆ ของทุกคนในโรงงาน
อืม น่าคิดมากครับ เป็นมุมที่ต้องกลับไปสำรวจกันต่อจริง ๆ
ค่ะ บางทีคำตอบมันอาจจะอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามไปก็ได้นะคะ